สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมีคำคำหนึ่งที่เป็นที่ถกเถียงกันในวงการผู้บริหารหรือวงการจัดการ เถียงกันทั้งวันนะฮะแล้วก็มา เจอคำที่มีปัญหามากคือคำว่าการตัดสินใจ นะการตัดสินใจนะครับที่ตรงกับภาษาอังกฤษว่า decision making ผมมีหน้าที่ตัดสินใจคุณมีหน้าที่เสนอความคิดเห็นคุณก็มาคุณไปส่วนจะทำไงเรื่องของผมเนี่ยนะผู้บริหารจะพูดคำนี้ แล้วก็มีบางคนบอกว่าการตัดสินใจเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้บริหาร แต่ถ้าผู้บริหารไม่ตัดสินใจ มันก็จะมีคนช่วยตัดสินใจแทน เขาบอก หัวไม่ส่ายหางไม่กระดิก แต่บางทีหางกระดิกหัวได้ครับ ผู้ใหญ่สั่งให้เอาบิ๊กแบ็กไปตั้งกันน้ำเป็นกำแพงป้องกันน้ำผู้น้อยบอกให้รื้อออก ผู้ใหญ่ไม่รื้อผู้น้อยก็สั่งรื้อเอง แล้วก็มาไกล่เกลี่ยกันใหม่แทนที่จะรื้อออกหรือจะเอาไว้อย่างเดิมก็เปลี่ยนเป็น เป็นฝายน้ำล้น ก็คือพบไปครึ่งทาง ฝายน้ำล้นนี่หมายความว่าแทนที่จะรื้อออกหมดก็รื้อออกครึ่งหนึ่ง เสือว่ามันมันมันเคยสูงสองเมตรก็รื้อออกสักครึ่งเมตร ถ้ามันน้ำมันเกินมาก็ไหลออกมาได้ถ้ามันอยู่ในเมตรหนึ่งก็ไม่เป็นไรก็เรียกเพราะมันครึ่งทางอันนี้คำว่าตัดสินใจนี่มัน มันเป็นเรื่องของ คนที่เป็นผู้นำหรือผู้บริหาร ผู้น้อยไม่ใช่อ่ะนะ อย่าไปทำหน้าที่แทน ถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็ต้องตัดสินใจ เพราะเมื่อเขาตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันผู้ใหญ่ต้องรับผิดชอบเอง ผู้น้อยตัดสินใจแทนมันก็ไม่พ้นความรับผิดชอบของผู้ใหญ่อยู่ดีเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็อย่าไปตัดสินใจจะทำให้กระบวนการบริหารจัดการ สับสนวุ่นวายล่มสลายไปหมด ให้เขาตัดสินใจเถิด เขาบอกงี้การตัดสินใจผิดบ้างถูกบ้าง ก็ยังดีกว่าไม่ตัดสินใจ เพราะถ้าไม่ตัดสินใจเลยก็แปลว่าไม่ทำอะไรเลยแต่ถ้าตัดสินใจผิดก็ทำให้ถูกได้ แต่ การที่ไม่ตัดสินใจแล้วงานมันก็จะไม่เดินคือไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ มีเจ้านายบางคนพูดคำนี้ซึ่งผมต้องพูดช้าๆเพราะว่าเป็นเป็นคำที่ผมฟังครั้งแรกก็ก็มึนเหมือนกันเป็นภาษาภาษากฎหมายเขาบอกว่า เจ้านายบางคนกล่าวว่าการที่ผมไม่ตัดสินใจเนี่ย เป็นการตัดสินใจอย่างหนึ่งคือตัดสินใจว่าจะไม่ตัดสินใจ มองไหมมองไหมผมยังเคยผมงงนะฮะ การที่ผมไม่ตัดสินใจเนี่ย เป็นการตัดสินใจอย่างหนึ่งคือตัดสินใจว่าจะไม่ตัดสินใจ คือ มันเป็นภาษาเชิงซ้อนนะฮะ หนักๆเข้าไอ้ลูกน้องก็ย้อนสอนกับเจ้านาย การที่ผมไม่กระทำการใดๆก็เป็นการกระทำอย่างหนึ่งครับคือกระทำการไม่กระทำการครับ อยู่กันได้ระหว่างเจ้านายลูกน้องคู่นี้นะครับ ฉะนั้นการตัดสินใจเป็นงานที่ผู้บริหารจะต้องทำตลอดเวลามันมันเป็นกระบวนการต่อเนื่อง ถ้าจะพูดเป็นวิชาการก็สักสักห้าขั้นคือเริ่มจากมีวิสัยทัศน์ก่อน หนึ่งแล้วก็มีเป้าหมาย แล้วก็มีแผนงาน แล้วก็มีการวิเคราะห์ปัญหาแล้วค่อยตัดสินใจ การตัดสินใจเป็นกระบวนการขั้นที่ห้าของผู้บริหาร นะครับ อยู่ตรงนี้นั่นก่อนจะถึงการตัดสินใจมันก็ต้องมีผ่านการวิเคราะห์ปัญหามาก่อน มีฝรั่งเข้ามาทำมาหากินในเมืองไทย เอาตำรามาสอนคนไทยให้รู้จักวิเคราะห์ปัญหาและตัดสินใจ ก็ดีฮะก็ดีฮะ ไม่ใช่ไม่ดีดีคือบางทีของง่ายๆเนี่ย เราทำเองก็เป็นแต่เราต้องให้ฝรั่งมาสอนต้องต้องยอมเสียเงินเท่าหน่อย เขาบอกว่างี้ การวิเคราะห์ปัญหานี้ต้องมี มีกระบวนการ สี่ขั้นสี่ขั้นยกเป็นสี่ขั้น ที่เราย่อเป็น สี่ ดับเบิลยู ผมคงหลีกเลี่ยงใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับเอานิดหน่อยนะครับมี สี่ ดับเบิลยู ตัวที่หนึ่งก็คือ what's the problem ปัญหาคืออะไร what's the problem ตัวที่สองคือ what are the causes of the problem อะไรคือเหตุแห่งปัญหา ตัวที่สามคือ what are the possible solutions มีทางแก้ปัญหากี่ทาง what what are the possible solutions และอันที่สี่คือ what's the best solution วิธีไหนดีที่สุด ผมขออนุญาตทวนนะมันผมหลีกเลี่ยงไม่ได้ภาษาอังกฤษมันมันกระชับดีนะครับ มัน สี่ ดับเบิลยู นะครับ สี่ ดับเบิลยู วิธีหนึ่งคือ what's the problem อะไรคือปัญหาปัญหาคืออะไร สองคือ what are the causes of the problem สาเหตุของปัญหานี้คืออะไร What are the possible solution มีวิธีแก้ปัญหากี่วิธี มันอาจจะมีหลายวิธีไง What is the best solution อะไรดีที่สุด ดีที่สุดนี่อาจจะมีหนึ่งหรือสองหรือสามวิธีก็ได้รวมๆเพราะมันมีทางแก้ทั้งเจ็ดแปดทางก็เอาสองทางมารวมกันก็เป็นเป็นวิธีหนึ่งรวมกันก็ได้ เนี่ยนะฮะฝรั่งยังสอนต่อยฝรั่งก็เขาเก่งในทางการรวบรวมวิชาการเป็นกระบวนการแล้วก็สอนเรานะเขาบอกว่า เมื่อได้วิเคราะห์ปัญหาเสร็จแล้ว ก็ตัดสินใจเลย นะ แล้วเมื่อตัดสินใจแล้วก็ต้องทำเลยนะ When the decision is made, do it คือทำเลยไอ้นี่ ต้องพูดจริงๆว่ามันนิสัยคนไทยอย่างว่าผมเนี่ยมันไม่เป็นงั้น วิเคราะห์เสร็จอะไรเสร็จก็เก็บไว้เฉย เก็บไว้นะดองไว้จนกระทั่งปัญหาใหม่มามามารุน มาจี้ก้นแล้วค่อยลุกขึ้นแก้ปัญหาใหม่ ก็ทำเลยอันนี้เป็นของดีเป็นเป็นนิสัยที่ดีของการทำงานแบบฝรั่งคือจะไม่ทิ้งไว้และก็จะไม่วู่วามตัดสินใจอะไรโดยที่ไม่มีข้อมูล ก่อนจะตัดสินใจไว้ชี้ไปชี้ต้องมีข้อมูลก่อนคำถามคืออะไร แล้วมันเกิดจากอะไรกันเนี่ย แล้วมีทางแก้อะไรบ้างแล้วจะแก้ยังไง แล้วเมื่อรู้จะแก้ไงก็ตัดสินใจการแก้เลย ของเรามักจะ อะไรมากระทบก็ สะท้อนปึ้งไปเลยบางทีก็พลาดเพราะว่าเราใช้ภาษาบ้านเราว่าเกาไม่ถูกที่คัน คือปัญหามันเกิดที่หนึ่งแต่ไปแก้อีกที่หนึ่ง ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ ท่านผู้ชมครับผมมีความคิดอันนี้มานานผมว่า ฝรั่งเนี่ยเขาเขาไม่ได้คิดเก่ง แต่เขาจัดกระบวนการรวบรวมเป็นคำสอนเก่งแล้วก็ทำมาเป็นตำราสอนเรา ผมมานั่งวิเคราะห์แล้วนะไอ้กระบวนการ สี่ ดับเบิลยู เนี่ย มันตรงกับอริยสัจสี่ของพระเจ้าเป๊ะเลย ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คือปัญหาปัญหาคืออะไร สมุทัยคือสาเหตุแห่งทุกข์ นิโรธคือ ทางแก้ปัญหา มรรคคือวิธีแก้ปัญหามรรคคือวิธีแก้ปัญหา อีกทีนะฮะ ผมเอาความรู้ป .สี่ มาคืนท่านนะครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคครับเป็น อริยสัจสี่เป็นการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อ สองพันร้อยกว่าปีที่แล้ว บอกให้ดูว่าปัญหาคืออะไรก่อน ทุกข์สมุทัยคือสาเหตุของปัญหาคืออะไร ทุกข์สมุทัย ทุกข์สมุทัยนิโรธคือ หนทางแก้ปัญหามีอะไรบ้าง แล้วมรรคก็คือวิธีแก้ปัญหานั้น ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสงสัยไหมครับว่าระหว่างฝรั่งที่เป็นผู้แต่งตำรานั้นกับผู้เจ้าเนี่ย ใครคิดได้ก่อน หรือใครเป็นขโมยไอเดียใครมา คงไม่ต้องตอบนะครับ พุทธเจ้าสอนมาเกินกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ปีแล้วนะครับพอตรัสรู้ก็เริ่มสอนเลยสอนอยู่ตั้งหลายสิบปีกว่าจะเสด็จปรินิพพานแต่ฝรั่งนี่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะที่เขียนตำรานี้มาพิมพ์ขายเนี่ย เพราะฉะนั้นบางทีหลายอย่างภูมิปัญญาตะวันออกเนี่ย ดีกว่าตะวันตก เยอะเลย แต่เรามักจะสอนแบบ <coughs> บอกต่อหรือให้ท่องจำหรือพูดปากต่อปาก ไม่เป็นกระบวนการ แต่ฝรั่งรู้มานิดหนึ่งเอาไปขยายความมามาวิเคราะห์เป็นชิ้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 นแล้วนำมาต่อมาเรียบเรียงเป็นตำราสอนคนไทยอีกทีนึง มีตั้งหลายเรื่องที่เราอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนเมืองนอก แล้วได้ตำรากลับมาเล่มหนึ่ง เอามาเปิดหนังสือเก่าๆของคุณพ่อดูอยู่ในนี้เอง สมัยก่อนขายก็เล่มละห้าบาทห้าตังค์สิบตังค์ห้าสิบตังค์แต่ว่าเราไปเรียนเสียตังค์เป็นหมื่นไม่นับค่าเครื่องบินไป ไปเรียนไปไปไปไขว่คว้าความรู้ นี่นี่ก็เป็นหนึ่งในหลายๆเรื่องของการ ถึงความรู้ทางภูมิปัญญาตะวันตก ปราชญ์ ทางด้านจิตวิทยา ด้านปรัชญาคำสอนเนี่ยอยู่ในทางตะวันออก เกือบทั้งสิ้น แต่ตะวันตกเก่งกว่าตรงที่เอามาเรียบเรียงใหม่ เรียบเรียงวิเคราะห์จัดสรรใหม่แล้วก็ออกมาเป็นรูปเป็นเรื่อง เป็นระบบแล้วก็สอนเราแม้กระทั่งการสอนที่เป็น ขั้นเป็นตอนเช่นเป็นคำย่ออย่าง ซี ดับเบิลยู เนี่ยนะ หรือ เว็บต้า Cash สี่ พี สาม ซี อะไรเงี้ย กับการตลาดเนี่ย สาม อี อะไรพวกนี้มันเป็นคำย่อที่มัน มันดูง่ายและกระชับและทำให้มันเป็นตัว เป็นหัวกุญแจฮะ ฝรั่งใช้ keywords เป็นหัวกุญแจ สาม พี สาม พี สี่ พี อ่ะ สี่ พี ก็คือ product price promotion place เนี่ยนะ ในหลักการตลาด marketing mix ต้องดูว่าสินค้าคืออะไร ราคาเป็นยังไง มีการส่งเสริมสัมพันธ์ไหมแล้วก็ขายที่ไหน นะ สาม C สาม C C แรกก็ตัวตัวสินค้า commodity ตัวที่สองคือตัวลูกค้า customer ตัวที่สามก็คือ competition competitor คู่แข่ง อันนี้ผมพูดย่อๆเร็วๆเพื่อจะบอกว่าคำย่อพวกนี้ เป็นของดี เป็นของกระชับเป็นเป็นพอเรียงเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันมันดูง่ายนะฮะ ดูง่ายแล้วเราก็เอามามาดัดแปลง ดัดแปลงให้มันเสียหายซะบ้าง นิก เอ็น ไอ ซี เนี่ยนะ เอ็น ไอ ซี แล้วก็ S เราตื่นเต้นกับคำนี้มานานช่วงหนึ่งก็คือว่า New Industrial Countries ก็มีคนแปลงเป็นนรก is coming แล้วก็นรกก็ coming จริงๆนะฮะเพราะเราไป ทุ่มเทกับด้าน เงินตราต่างประเทศด้านส่งออกมากไปด้านการผลิตมากไปแล้วเราทำให้สิ่งแวดล้อมคุณภาพชีวิตเราตกต่ำ นี่ก็ นิก เดี๋ยวนี้เรามีคำว่า อะไรคำหนึ่งเท่ๆมากเลย นาโต้นาโต้ นาโต้เนี่ย เรามาแปลเป็น no action talk only คือไม่ทำพูดอย่างเดียว นะความจริงเป็นองค์กรระหว่างประเทศสังกัด ยู เอ็น วันนี้ผมกำลังพูดกับท่าน ผู้ชมว่าการตัดสินใจนั้นเป็นงานของผู้บริหาร ผู้บริหารต้องตัดสินใจถ้าเป็นผู้บริหารไม่ตัดสินใจ ก็อย่าเป็นเลยครับตัดสินใจผิดตัดสินใจถูกก็ตัดสินใจไปก่อนเพราะถ้าอยู่เฉยๆโดยไม่ตัดสินใจนั้น เขาไม่เรียกว่าเอานายเป็นหลักเขาเรียกเอาหลักเป็นนาย ก็เอาหลักมาเสียบไว้ก็ได้เป็นนายงั้นผู้บริหารที่ดีที่ครบเครื่องต้องรู้จักวิเคราะห์ปัญหาและกล้าตัดสินใจครับ
สุขกันเถอะเรา กับ เอ็ม เค ไง ชอบกินแบบไหนก็ไป เอ็ม เค ดีกว่า สูตรใครสูตรมัน แล้วแต่ลีลาสุขกันนักหนาทุกคำเรากินกัน สุขกันทุกคน เอ็ม เค ไง แล้วแต่สไตล์กิน เอ็ม เค ชื่นบาน จะแบบของใคร ก็ใจสำราญสูตรบางสูตรเป็นล้านมีทุกวันที่ เอ็ม เค
ยี่สิบห้า ปี เอ็ม เค ความสุขความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร สอง ห้า สอง ศูนย์ หก สาม สาม สอง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สอง ห้า สี่ ห้า แปด แปด แปด
โครงการพิเศษไอซีสถาบันรัชภาค ปรัชญาและปณิธาน มุ่งสร้างสรรค์นวัตกรรมจากประสบการณ์บริหารธุรกิจ วิสัยทัศน์ โครงการพิเศษไอซีสถาบันรัชภาค มุ่งผลิตนักบริหารให้เป็นคนดีมีคุณธรรม และมีความรับผิดชอบต่อสังคม
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร สอง ห้า สอง ศูนย์ หก สาม สาม สอง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สอง ห้า สี่ ห้า แปด แปด แปด
เพิ่มความเชื่อมั่นให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยอย่างครบวงจร บริษัทสุมิพลจำกัด ผู้จัดจำหน่ายเครื่องมืออุตสาหกรรมคุณภาพสูง เครื่องมือสำหรับการตัดแต่งขึ้นรูปโลหะ เครื่องมือวัดละเอียดด้านมิติ เครื่องมือช่างและงานซ่อมบำรุง ด้วยการบริหารจัดการภายใต้ระบบ ไอ เอส โอ เก้าพัน ที่ได้รับการรับรองจาก เจ คิว เอ และบริการหลังการขายที่ครบครัน พร้อมบริการสอบเทียบเครื่องมือวัด ภายใต้การรับรอง ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า จากสมอ.
เพื่อให้ธุรกิจของท่านก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง สุมิพลพร้อมเป็นส่วนหนึ่งที่จะเสริมสร้างสมรรถนะด้วยประสบการณ์อันยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
สนับสนุนรายการโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราดำเนินการเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขหรือการเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในมุมมองดังกล่าวตรงนี้เนี่ยนะครับเรารังสรรค์ผลงานมาครบหนึ่งปีนะครับและสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราพัฒนาต้นแบบทุนมนุษย์กับทุนมนุษย์สร้างได้ไว้เนี่ยนะครับจากรายการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับอย่างน้อยคือเราได้รังสรรค์ผลงานที่ส่งผลดีงามสู่สังคมของประเทศไทยของเรา อย่าลืมนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับประชาคมอาเซียนโดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยกำลังเตรียมความพร้อม การพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมแห่งความสุขเนี่ยนะครับจะมีองค์ประกอบอยู่หลายด้านด้านหนึ่งก็คือทางสสสดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมสร้างสุขภาวะในองค์การหรือ Happy Workplace นะครับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับในยุทธศาสตร์ของการพัฒนาทุนมนุษย์ของสังคมปัจจุบันเราเนี่ยนะครับจากวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับส่งผลกระทบกับสังคมประเทศไทยของเราโดยเฉพาะด้านของเศรษฐกิจสังคมการเมืองและสำคัญยิ่งก็คือผู้ใช้แรงงานนะครับขณะนี้เองเนี่ยผมได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญของสังคมไทยปรมาจารย์หรือกูรูทางความรู้ความคิดเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพแล้วก็การสื่อสารจิตวิทยาการละลายพฤติกรรมของคนโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการเยียวยาจิตใจณขณะนี้ด้วยท่านนั่งอยู่กับผมแล้วครับวันนี้ให้เกียรติพวกเรามากนะครับคืออาจารย์ธีรวัฒน์มฤคพิทักษ์ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับเป็นไงบ้างครับสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้อาจารย์กระทบไหมครับ
บ้านผมน้ำไม่ท่วมนะ
ครับ
อายน่าดูเลย
ครับ
มันไม่อินเทรนด์อ่ะ
ครับ
คือผมอยู่บางนานะ
อ่าครับ
ถึงวันนี้ยังไม่ท่วมนะฮะเดี๋ยวถ้าจะท่วมก็หาหาว่าผมปากไม่ดี
แต่จริงๆแล้วอาจารย์เป็นคนพื้นฐานนครปฐม
ผม นครปฐมแล้วมาอยู่บางนาสามสิบเก้าปีแล้ว
ครับ ครับ
บ้านผมอยู่ใกล้ๆไบเทคนะฮะ
ครับ
น้ำไม่ท่วมอ่ะ
อ่า
มีคนถามว่ามีอะไรดีหรือ หนึ่งก็คือมันมันเป็นต้นทางไปสู่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
เขาต้องป้องกันสุดชีวิตนะฮะสองมันอยู่ใกล้คลองประเวศบุรีรมย์ซึ่งยังมีความ ร่องน้ำอยู่เยอะ
ครับ
สามมันอยู่ใกล้อุโมงค์ระบายน้ำ พระโขนงคลองตัน
ครับ
สี่ก็คือมันมีคลองอีกคลองเรียกคลองวัดด่านสำโรง
ครับ
คือผมผมถูกขนาบด้วยคลองประเวศกับคลองวัดด่าน
อืม
ก็เลยก็เลยน้ำไม่ท่วม
ครับ
แล้วมันเป็นเป็นปลายน้ำถ้าสมมติก็ท่วมมาเรื่อยๆมาถึงก็ผมจะจะมันจะหยุดนะเพราะอะไร
ครับ
ผมว่าน้ำเนี่ยมันยิ่งไปมันก็ยิ่งอ่อนแรงนะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเราเอาน้ำมาหนึ่งปี๊บสาดเข้าไปหน้าบ้านเนี่ย
อืม
อาจารย์ผู้ที่คิดว่ามันจะออกหลังบ้านเป็นปี๊บไหม
ครับ
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงครับ
อาจจะไม่มีเลย
อ่า
อาจจะเหลือขันเนี่ยเพราะมันก็
ครับ
ดูดซึมไปอะไรไปนั้นน้ำมันจะผ่านคนมาไม่รู้กี่ล้านบ้านกว่าจะถึงบ้านผมเนี่ยก็เลยก็เลยโชคดีไม่ท่วม
ครับ โชคดีจริงๆอาจารย์อาจารย์ครับสถาบันที่เราดำเนินการมาหลายสิบปีเนี่ยนะครับส่งผลกระทบไหมฮะเพราะว่าขณะนี้เองภาคอุตสาหกรรมก็ดี องค์การสถานประกอบการต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลายจังหวัดเลยนะฮะก็ที่ดูประเมินแล้วเนี่ยเกินกว่า สามสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะแหล่งที่มีนิคมอุตสาหกรรมมากๆอาทิเช่นปทุมธานีอยุธยานนทบุรีนครปฐมก็โดนนะอาจารย์นะครับตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจในส่วนของสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพและศิลปะการพูดที่อาจารย์ดูแลรับผิดชอบณขณะนี้กระทบมากน้อยขนาดไหน
ฮะ ต้องพูดความจริงว่าน้ำท่วมใหญ่เที่ยวนี้
ครับ
กระเทือนทุกอาชีพ
ครับ
ไม่มีอาชีพไหนดีขึ้นเลยนะแม้กระทั่งขอทาน
ครับ
ขอทานผมให้ทานให้ให้ทานน้อยลงอาชีพอบรมมันก็เป็นหนึ่งในธุรกิจ
ครับ
บริการที่จะต้องเจอเหตุการณ์นี้แน่นอนก็อย่างผมนี่ก็เลื่อนยกเลิก
ครับ
เปลี่ยนอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ว่าที่อบรมมันท่วมคนมันมาไม่ได้
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งโทรเจ้าหนึ่งบอก
อ่า
ผมพร้อมจะอบรมครับอาจารย์เดี๋ยวขนผมครึ่งหนึ่งยกน้ำอยู่ครับก็เลื่อนไปก่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาจนกระทั่งจะสิ้นปีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็ก็เลยว่าง ว่างเยอะเลย
อาจารย์พลิกวิกฤตเป็นโอกาสครั้งนี้ในเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์โดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาบุคลากรอย่างไรครับ
โอ้โหอันนี้ขอโทษนะขอบคุณมากที่ถาม
ครับ
คือเราเป็นต้นต้นตำราไม่ใช่เราชอบพูดคำนี้เรื่อย
ครับ
พลิกวิกฤตโอกาสแล้วพอเราเจอวิกฤตแล้วเราไม่ไม่พลิกหรือพลิกไม่ถูกเนี่ยเราก็เสียชื่อเสียหน้า
ครับอ่า
เมื่อก่อนนี้ตอนที่เศรษฐกิจตกต่ำต้มยำกุ้งอะนะ
อ่า
คนก็เลิกอบรมผมก็อบรมการแก้วิกฤต
ครับ
นะเขาจะได้ตั้งตั้งหลักได้เที่ยวนี้ผมเปิดอบรม รับมือพิบัติภัยเยียวยาจิตใจหลังน้ำท่วม
ครับ
คือผมใน
อืม
สถาบันพัฒนาวิภาพจับมือกับสมาคมการดับเพลิงและกู้ชีวิตหรือฟาร่าเนี่ย
อืม
ออกปฏิบัติงานคู่กัน
ครับ
อบรม เนี่ยพวกที่ถูกถูกน้ำท่วมเนี่ย
ครับ
กำลังท่วมอยู่ลดแล้วก็ตามว่าเขาจะรับมือพิบัติภัยพิบัติภัยไม่ได้มีแค่น้ำท่วม
ครับ
ไฟไหม้ งูกัดไฟช็อตอุบัติตึกถล่มแผ่นดินไหวถ้าเขาเจอเหตุการณ์นี้จะจะจะแก้ยังไงจะแก้ไขยังไง
ครับ ครับ
เราได้วิทยากรมืออาชีพระดับอาเซียนเลยนะฮะชื่อชื่ออาจารย์คณาทัศน์จันทศิริ
ครับ โอ้ท่านนี้สำคัญมากและมีชื่อเสียงมาก
ซึ่งเป็นนายกสมาคมการดับเพลิงและกู้ชีวิต
ครับ
ซึ่งมีคลิปมีเครื่องมือมีประสบการณ์มีตัวอย่างเยอะมากให้เขาพูดไปชั่วโมงนึงว่าถ้าเจอภัยแต่ละอย่างจะแก้ยังไง
ครับ
จะป้องกันไงและแก้ยังไงก่อน
ครับ
และอีกชั่วโมงหนึ่งก็ผมจะบอกวิธีเยียวยาจิตใจ
อืม
คือก็ไม่ใช่เอาน้ำลายมาแก้น้ำท่วมแต่ว่าจะบอกเขาว่าจะทำไงให้มัน ฟื้นคืนสภาพจิตใจเพราะเราก็ลำบากสองส่วนกายกับใจใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเรากายกายเราสบายแล้วใจยังทุกข์อยู่มันก็ยังทุกข์อยู่
อ่า
วิธีพูดของผมก็คงจะไม่ใช่ไปตลกให้เขาดูนะฮะ
ครับ
ถ้าตลกก็แบบ ตลกคนหนึ่งบอก น้ำท่วมไม่ต้องห่วงครับ
<laughs> ครับ
แค่ผมเอาจมูกแค่น้ำน้ำก็แห้งไอ้นี่ไอ้นี่ตลกดอน
ครับ อ่า
ดอนจมูกบาน
เราจะดูข่าวครับ
ไปกระทรวงสาธารณสุขนะเอาแค่นี้ก็เฮ้ แค่ผมเอาจมูกแค่น้ำมันก็สูดได้มันมันก็สนุกโอเคไม่ได้ว่าอะไรพี่ดอน ขอโทษด้วยแต่มันไม่ได้อะไรกับผู้ฟังแต่เราจะบอกเขาว่าความทุกข์เราเนี่ยมันไม่ได้ทุกข์ที่สุด
ครับ ครับ อืม
มันมีคนอื่นทุกข์กว่า
ครับ
ถ้าถ้าเด็กคนหนึ่งร้องไห้แล้วมีเด็กคนร้องดังกว่าไอ้นี่จะเงียบนะ
อ่าครับ
มันมีคนอื่นทุกข์กว่าถ้าเราเทียบทุกข์ของกรุงเทพกับต่างจังหวัดต่างจังหวัดทุกข์กว่าเรานะ นครสวรรค์อยุธยาลพบุรีโอ้โหเดือดร้อนเดือดร้อนเราเพราะเราเพราะเรามันเล็กๆแต่ถ้าเราเทียบทั้งประเทศ
ครับ
เราก็ยังทุกข์น้อยกว่าแผ่นดินไหวในอินโดนีเซีย
ครับ
ทุกข์น้อยกว่าภูเขาไฟระเบิด
อืม
ทุกข์น้อยกว่าสึนามิ
ครับ
ทุกข์น้อยกว่าตึกถล่มที่ตุรกีถูกไหมฮะ
อืม
พอเราเจอคนที่มัน มันทุกข์มากกว่า
ครับ
เราก็ทุกข์เท่านี้เราก็จะทุกข์น้อยลง อันนี้เป็นวิธีคิดเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราไปแก้ไขได้แต่ว่าเป็นเป็นวิธีคิดทำให้เรา
ครับ
ฟื้นจิตใจเราได้
ครับ
นะ
อาจารย์ครับวิธีการหรือถ้าเกิดมีสมาชิกหรือผู้ชม เกิดความสนใจในหลักสูตรดังกล่าวตรงนี้ติดต่ออย่างไรเงื่อนไขเป็นอย่างไรต้องสมัครอย่างไรครับอาจารย์ครับ
มันไม่ถึงกับหลักสูตรนะแต่ผมกับคณะของอาจารย์คณาทัศน์เนี่ยเตรียมไว้ว่าถ้าใครเชิญมาก็จะไปเลยโดยโดยไม่ไม่ติดใจเรื่อง
ครับ อืม ครับ
ค่าจ้างค่าออนนะฮะ
อ่า
มีก็เอาไม่มีก็ไม่เอา
ครับ
ขอให้ รับส่งเราไปถึงนั้นให้ได้อย่าให้เราลำบากเกินไป
ครับ
ให้ไปถึงนั้นเรากลับได้โดยปลอดภัย
ครับ
ก็แค่โทรศัพท์เข้ามาเชิญตามเบอร์ที่ขึ้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้เบอร์แรกเป็นเบอร์ผมเอง
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า
ครับ
แล้วอีกเบอร์หนึ่งก็เป็นเบอร์ของผู้ช่วยผม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง โทรเข้ามานัดหมายอะไรกัน ผมต้องขอเรียนว่าผมผมจะเลือกนิคมอุตสาหกรรมหรือโรงงานอุตสาหกรรมก่อนเพราะเขาเดือดร้อนมาก
ครับ ครับ
ส่วนถ้าเป็นบริษัทธรรมดาที่ยังไม่เดือดร้อนหรือเป็นแค่ศูนย์อพยพมีคนเสียสิบคนก็อย่าเพิ่งนะเพราะพวกนี้จะร้อนแรงร้อนกว่าที่ที่กำลังฟื้นตัวเนี่ยกำลังรถกำลังจะเข้าไปทำงานต่อเนี่ยนะจะเป็นนิคมบางชันก็ดีโรจนะบางปะอินหรือแม้แต่บางกะดี
ครับ ครับ
นวนครเนี่ยนะฮะ
ครับ
ติดต่อมาเลยครับผมกับคณะของอาจารย์คณะรัฐจะไปดำเนินการให้ฟังแล้วจะมีความสุขเพราะมีดนตรีนะ
ครับ
ดนตรีดนตรีสดเลยนะกีตาร์นะก่อนก่อนการสิ
อ่าครับ ครับ
เขาจะ intro เขาเขาจะมาช่วงช่วงเบรกช่วงอะไร
ครับ ครับ
ก็จะเป็นงานที่สนุกสองชั่วโมงครึ่งที่ได้ทั้งประโยชน์และความสนุกสนานเพลิดเพลิน
ครับ
ติดต่อมาครับ
ครับ
โครงการเรียกว่ารับมือพิบัติภัยเยียวยาจิตใจหลังน้ำท่วม
ครับ
โดยอาจารย์ธินวัฒน์มฤทักษ์และอาจารย์คณาทัศน์จันทศิริและคณะครับ
ครับท่านผู้ชมครับสิ่งงดงามเช่นนี้เนี่ยนะครับอย่างน้อยคือถึงเราจะเป็นส่วนหนึ่งเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องการพูดการบรรยายการพัฒนาบุคลากรหรือว่าการเยียวยาจิตใจเราก็เอาความรู้ประสบการณ์ของพวกเราเหล่านี้นะครับไปแบ่งปันสู่สังคมโดยเฉพาะ ในนิคมในนิคมอุตสาหกรรมอยุธยานะครับเรารวมไปแล้วในประมาณหกการนิคมนะครับปทุมธานีอีกสองการนิคมนะครับแล้วสำคัญยิ่งเนี่ยในจังหวัดอยุธยากับปทุมธานีเนี่ยจำนวนผู้ใช้แรงงานรวมทั้งบุคลากรแล้วก็สำคัญยิ่งก็คือโรงงานอุตสาหกรรมที่ส่งผลกระทบเนี่ยมากกว่า ห้าพัน กว่าองค์กรนะครับติดต่อทางรายการเราเข้ามาฮะโดยเฉพาะเบอร์ติดต่อท่านอาจารย์ธินวัฒน์กับทางทีมงานนะครับโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่งดงามมากและสำคัญยิ่งคืออย่างน้อยคือเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของสังคมไทยแบ่งปันความรู้สู่สังคมครับต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ธินวัฒน์ประพิทักษ์เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับเราจะมาสัมผัสกับอีกอริยบทในเรื่องของสถานีทุนมนุษย์โดยเฉพาะว่าเรื่องของทุนมนุษย์สร้างได้กับเก่งยกกำลังสามครับ
สุขกับเรา กับ เอ็ม เค ไง ชอบกินแบบไหนก็ไป เอ็ม เค ดีกว่า สุดใครสุดมัน แล้วแต่ลีลาสุดกันนักหนาทุกคำเรากินกัน กัน เอ็ม เค ไง แล้วแต่สไตล์กิน เอ็ม เค ชื่นบาน จะแบบของใคร ใจสำราญสูตรความสุขเป็นล้านมีทุกวันที่ เอ็ม เค เชิญสำราญ ดวงใจ ลืมสูไป กิน เอ็ม เค เริ่ม
ยี่สิบห้า ปี เอ็ม เค ความสุขความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด
ลบรอยสัก ปานแดง ปานดำ เชิญปรึกษาได้ที่ ประตูน้ำโพลีคลินิก โทร สองห้าสองศูนย์หกสามสาม สองห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ด สองห้าสี่ห้าแปดแปดแปด
โครงการพิเศษ ไอ ซี สถาบันรัชภาค ปรัชญาและปณิธาน มุ่งสร้างสรรค์นวัตกรรมจากประสบการณ์บริหารธุรกิจ วิสัยทัศน์ โครงการพิเศษ ไอ ซี สถาบันรัชภาค มุ่งผลิตนักบริหารให้เป็นคนดีมีคุณธรรม และมีความรับผิดชอบต่อสังคม
ลบรอยสัก ปานแดง ปาน